I'm very sorry for like you know if like someone like like they got hurt.
ลิซ่ากับกรณีทรงผมฉกฉวยทางวัฒนธรรม
Twerking, twerking.
ว่ากันว่ากระแสความดังมักจะนำมาซึ่งเรื่องราวปวดหัวอยู่เสมอนะครับและล่าสุดเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับลิซ่าและลิสามโนบาลสาวไทยสมาชิกวง BLACKPINK เกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังของเกาหลีครับกับเรื่องราวที่ทำให้เธอรู้สึกปวดหัวอยู่ไม่น้อยเพราะมันคือเรื่องทรงผมบนหัวของเธอนั่นเองครับ เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นจากการที่ลิซ่าปล่อยผลงานโซโล่เดี่ยวของเธอนะครับที่มีชื่อว่า LALISA ออกมาครับซึ่งไม่กี่สัปดาห์หลังจากซิงเกิลนี้ปล่อยออกมานะครับผลงานของเธอก็ได้รับเสียงตอบรับจากแฟนๆอย่างล้นหลามครับเรียกว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับหลังจากนั้นไม่นานนะครับลิซ่าก็ได้ปล่อยเพลงใหม่ตามออกมาครับเพลงที่ว่านี้มีชื่อว่า Money ซึ่งก็ตามคาดนะครับผลงาน Money ของลิซ่าที่ถูกปล่อยออกมาทั้งสไตล์เพลงท่าเต้นถูกใจ Blink สาวกแฟนคลับของ BLACKPINK อยู่ไม่น้อยนะครับแต่เรื่องราวดราม่ามันก็เกิดขึ้นจากเพลงที่มีชื่อว่า Money เพลงนี้นี่แหละครับ
Everyone silent. Listen to my money talk.
แต่ประเด็นที่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าเนื้อเพลงหรือว่าท่าเต้นแต่อย่างใดนะครับเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นมันมาจากทรงผมของลิซ่าที่ปรากฏอยู่บนโปสเตอร์โปรโมทเพลงนี้ครับ กับทรงผมที่เรียกกันว่าเป็นทรง cornrow และการที่ลิซ่าถ่ายโปสเตอร์โปรโมทเพลง Money ด้วยผมทรง cornrow มันทำให้ลิซ่าถูกพูดถึงในประเด็นฉกฉวยทางวัฒนธรรมหรือ culture appropriation ครับ สำหรับผมทรง cornrow นะครับถือเป็นอีกหนึ่งทรงผมประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานนะครับและเป็นทรงผมที่ถือเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์สำหรับบุคคลบางกลุ่มครับต่อมาชนชาติที่มีผมหยิกฟูเนี่ยก็นำผมทรง cornrow มาใช้งานครับเพื่อให้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องตัวครับ ที่ไม่ว่าใครก็ตามที่ไม่ใช่คนผิวดำนำผมทรง cornrow มาใช้งานก็มักจะนำมาซึ่งปัญหาการฉกฉวยทางวัฒนธรรมอยู่เสมอๆครับ หลังจากลิซ่ากลายเป็นประเด็นเรื่องการฉกฉวยทางวัฒนธรรมนะครับวันหนึ่งแฟนคลับผู้โชคดีท่านหนึ่งครับที่มีโอกาสได้เข้าร่วมอีเวนต์วิดีโอคอลกับลิซ่าได้มีการถามเธอเกี่ยวกับประเด็นดราม่าดังกล่าวครับโดยมีการบอกว่ามีคนผิวดำบางคนรู้สึกไม่พอใจกับทรงผมที่เธอใช้เพราะผมทรงนี้เป็นประเด็นที่อ่อนไหวอีกทั้งยังถูกใช้อ้างเป็นสัญลักษณ์ของคนผิวสีเมื่อลิซ่าได้ยินแบบนั้นเธอก็ตอบกับแฟนคลับของตัวเองว่าเธอไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีแต่เธอรู้สึกว่าผมทรงนี้เนี่ยมันเจ๋งมากๆแต่ก็รู้สึกเสียใจมากๆที่ทำให้หลายๆคนรู้สึกไม่ดีหลังจากนี้เธอจะพยายามตรวจสอบและระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นและอยากบอกว่าเธอไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเลย
I'm very sorry for like you know if like someone like like they got hurt from from that from my.
โดยคลิปดังกล่าวนะครับถือเป็นการพูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวของลิซ่าครับและเป็นการตอบโต้กระแสที่แฟนๆของลิซ่าหลายคนรู้สึกชื่นชมในความกล้าหาญของเธอครับที่กล้าออกปากขอโทษอย่างจริงใจอีกทั้งตามปกติแล้วการวิดีโอคอลในอีเวนต์นั้นมีการกำหนดระยะเวลาเอาไว้ยังไงก็ไม่เกินสองนาทีครับแต่ในการตอบคำถามในประเด็นดังกล่าวลิซ่าใช้เวลาเกือบหกนาทีในการพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาที่กระทบต่อแฟนๆของเธอครับและแม้ว่าดราม่าของการฉกฉวยวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นกับลิซ่าจะได้รับคำชื่นชมหลังจากที่ตัวเธอเองเนี่ยออกมาขอโทษอย่างจริงใจและแม้ว่าดราม่าเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับการฉกฉวยทางวัฒนธรรมมักจะเป็นประเด็นที่อ่อนไหวและแก้ไขได้ยากเสมอแต่กับกรณีนี้กับลิซ่าเมื่อเธอออกมาพูดขอโทษอย่างจริงใจและทุกคนที่ได้เห็นคลิปของเธอรับรู้และก็รู้สึกได้ถึงความจริงใจของเธอนั่นถือเป็นการแก้ไขปัญหาดราม่าที่เกิดขึ้นได้อย่างสวยงามและหมดจดจริงๆครับ